สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 1279 ทำลายน้ำแข็ง กระถางคายหยวนลี่ลอยอยู่กลางอากาศเบื้องหน้าภูเขาน้ำแข็งมันหมุนตัวอย่างช้าราวกับเป็นภูเขาลูกเล็กๆตุ้ม ฉีเซิงและทายาทแห่งหมอเทียนมามังกรกลืนสวรรค์และคนอื่นๆต่างก็โจมตีออกมาไม่หยุด ไม่ว่าจะเป็นเพลงยุทธขั้นเซียนหรืออาวุธเซียนล้วนปะทะเข้ากับกระถางคายหยวนลี่เข้าอย่างจัง การปะทะก่อให้เกิดระลอกคลื่นพลังขึ้นแต่มันก็ไม่สามารถทำให้ขละโบราณเหล่านั้นแตกสลายไปได้ และไม่สามารถที่จะโจมตีไปโดนกระถางคายหยวนลี่ได้เลย ด้านล่างของกระถางคายหยวนลี่ จางลั่วเฉินถือโอกาสนี้กินยาเฟิงชุนเข้าไปเม็ดหนึ่ง จากนั้นร่างกายของเขาก็พุ่งเข้าไปข้างๆภูเขาน้ำแข็งและใช้มือทั้งสองข้างกดลงไป เพลิงเทพชำระล้างพุ่งออกไปจากมือทั้งสองข้างของเขา มันทำให้ภูเขาน้ำแข็งละลายลงอย่างรวดเร็ว รอข้าก่อนนะข้าจะต้องช่วยเจ้าออกมาให้ได้ จางลั่วเฉินและฮงเยนเฉินสบตากันผ่านชั้นน้ำแข็งคนหนึ่งอยู่ด้านนอกส่วนอีกคนหนึ่งอยู่ด้านใน ระยะห่างของทั้งสองใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในขณะนั้นเองมันก็ราวกับว่าการเวลาจะหยุดลง แม่นางได้อยู่กับฮงเยนเฉินคนนั้นแข็งแกร่งมากมีทำอาหารที่นางถืออยู่เป็นอาวุธสังหารที่ร้ายกาจไม่มีสิ่งใดเทียบได้ หากปล่อยให้นางออกมาได้แล้วร่วมมือกับจางลั่วเฉินเป็นไปได้ว่าสถานการณ์จะต้องเลวร้ายลงอย่างแน่นอน รัชทายาทแห่งหมอเทียนแสดงสีหน้าเป็นกังวลออกมาเขาควบคุมกระบี่จากพระสังหารมารเอาไว้ก่อนจะใช้พลังทั้งหมดฟันมันออกไปเขาคิดที่จะทำให้ขละโบราณสีทองหายไปให้ได้ อิงหัวกล่าว กระถางสีครามใบนั้นแปลกประหลาดมากแม้แต่พลังสมาธิของข้าเข้าไปใกล้ยังถูกมันกดเอาไว้ เหมือนว่ามันจะเป็นพลังแห่งการเซ่นไหว้ ฉีเซิงมองดูกระถางสีครามที่ลอยอยู่กลางอากาศแตกต่างออกไป การโจมตีธรรมดาธรรมดาไม่อาจจะทำให้มันเป็นอะไรได้สายตาของเขาจึงเคร่งขรึมขึ้นมาเขากล่าว ช่วยข้าอีกแรงหนึ่งข้าต้องการแสดงพลังดั้งเดิมของโลกกำบังอัคระสือ ได้ อิงหัวยื่นนิ้วไปข้างหน้า พลังสมาธิในร่างกายของนางผุดพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นสายฝนสีแดงก็ร่วงหล่นลงมา สายฝนแทรกซึมเข้าไปในโลกกำบังอัคระสือหลังจากนั้นเสียงน้ำหลากราวกับเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ดังออกมาจากโลกกำบังอัคระสือ ในขณะเดียวกันนั่นเองฉีเซิงก็ใช้มือทั้งสองข้างดันไปด้านหน้าเขาส่งปราณเซียนโลหิตสองสายเข้าไปในโลกกำบังอัคระสือ โครม พลังดั้งเดิมของโลกกำบังอัคระสือได้แสดงออกมาแล้วมันก่อให้เกิดเมฆโลหิตที่หนาแน่นขึ้นมาก้อนหนึ่งปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ในถ้ำน้ำแข็งเอาไว้ และปะทะกับอัคระโบราณสีทองที่พุ่งออกมาจากกระถางคายเยลลี่เข้าอย่างจัง ทั่วทั้งบริเวณนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยปราณโลหิตมากมายส่วนอีกฝั่งหนึ่งกลับเป็นสีทองระยิบระยับ พลังทั้งสองสายแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเซียนคนอื่นๆที่อยู่บนสะพานหินรวมไปถึงรัชทายาทแห่งหมอเทียนและองค์ชายไปหลี่ต่างก็เคลื่อนตัวหลบไป เพื่อไม่ให้โดนลูกหลงจากโลกกำบังอัคระสือด้วย ข้างกายของมารมังกรกลืนสวรรค์มีมนุษย์เซียนที่กลายร่างเป็นมนุษย์ยืนอยู่ตัวหนึ่ง ร่างกายของมันสูงใหญ่ สายตาของมันจ้องมองอย่างละโมบก่อนจะกล่าวว่า สามารถเทียบเคียงกับโลกกำบังขระสือได้ หรือว่ากระถางสีครามนั้นจะเป็นอาวุธเทพโบราณเหมือนกับโลกกำบังขระสือนะ อาวุธเซียนแบ่งออกเป็น4ระดับ คืออาวุธเซียนร้อยขระ อาวุธเซียนพันอัคระ อาวุธเซียนหมื่นอัคระ และอาวุธเซียนระดับสูงสุด อาวุธเทพโบราณก็คืออาวุธที่เทพเคยใช้มาก่อน บนอาวุธชิ้นนั้นมีพลังของเทพแฝงมาด้วย และไม่ได้อยู่ใน4ระดับของอาวุธเซียน อาวุธเทพโบราณเมื่อมาอยู่ในมือของจอมยุทธขั้นเซียน อานุภาพที่แสดงออกมาจะสามารถเทียบเคียงอาวุธเซียนระดับสูงสุดได้ ต้องรู้ว่าแม้แต่พรรคหลิงอี้ที่เป็นพรรคที่สูงส่งมาก ยังไม่มีอาวุธเซียนระดับสูงสุดเลยสักชิ้น เมื่อได้เห็นอาวุธเทพโบราณสักชิ้นหนึ่ง ใครจะไม่ใจเต้นบ้างล่ะ แม้จะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดในโลกคุนหลุน ก็ยังตาลุกวาว อาวุธเทพโบราณทั่วทั้งโลกคุนหลุนมีอยู่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ทุกๆชิ้นต่างก็มีชื่อเสียงที่เลื่องลือมาก มันเรียกได้ว่ามีอำนาจที่ยิ่งใหญ่อยู่ในมือ กระถางสีครามที่จางลั่วเฉินออกมาใบนี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย และไม่มีบันทึกเอาไว้ด้วย หรือว่าเขาจะเจอมันในทะเลสุริยันจันทรา ของล้ำค่าที่อยู่ในตัวของจางลั่วเฉิน มีเพียงกระถางสีครามใบนี้ใบเดียวซะที่ไหนกันล่ะ แค่สามารถฆ่าเขาได้ ของทุกอย่างที่อยู่ในตัวของเขาทั้งหมดก็จะต้องกลายมาเป็นของพวกเราแล้ว มามังกรกลืนสวรรค์กล่าวเสียงเย็น จากนั้นมามังกรกลืนสวรรค์ก็ร่วมมือกับวัวถึกที่14อมนุษย์เซียนตัวสุดท้ายของเขามังกรบรรพบุรุษ แสดงพลังดั้งเดิมของเกศมังกรบรรพบุรุษโจมตีใส่กระถางสีครามใบนั้น วัวถึกที่14เป็นยอดฝีมือลำดับที่14ของเผ่าวัวถึก ก่อนหน้าที่มามังกรกลืนสวรรค์จะเป็นเซียน เขาก็อยู่ในความดูแลของมันมาตลอด ก่อนหน้านี้ไม่นานวัวถึกที่14ก็เลื่อนขั้นไปเป็นเซียนระดับแทรกปฐพีได้สำเร็จ มันกลายเป็นยอดฝีมือที่ไม่เป็นสองรองใคร ด้วยพลังของมันในตอนนี้ เมื่อกลับไปยังเผ่าวัวถึก พลังของมันจะต้องถูกจัดระดับใหม่ และมีระดับสูงขึ้นไปกว่านี้อย่างแน่นอน โลกกำบังอัคระสือ และเกศมังกรบรรพบุรุษโจมตีไปพร้อมกัน มันทำให้อัคระโบราณสีทองกระเด็นออกไป ราวกับดวงดาวมากมายมหาศาลร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า ตุ้ม โลกกำบังอัคระสือและเกศมังกรบรรพบุรุษพุ่งเข้าไปปะทะกับกระถางไคหยวนลี่ตามๆกัน จนทำให้มันสั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนจะกระเด็นไปกระแทกภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ด้านหลังทันที จางลั่วเฉิน หากครั้งนี้เจ้ายังไม่ตาย แสดงว่าเจ้าเหนือธรรมชาติจริงๆ แม้แต่อิงหัวยังคิดเลยว่า จางลั่วเฉินไม่มีทางมีชีวิตรอดต่อไปได้แล้ว อาวุธเทพโบราณ2ชิ้นโจมตีออกไปพร้อมกัน สิ่งมีชีวิตที่ระดับต่ำกว่าเซียนระดับสัจจะจะต้องกลายเป็นจุนอย่างแน่นอน แม้ว่าจะเป็นเซียนระดับสัจจะจริงๆ ก็ยังไม่แน่ว่าจะสามารถต้านทานเอาไว้ได้ สุดท้ายแล้วภูเขาน้ำแข็งก็หลอมละลายไปทั้งหมด จางลั่วเฉินใช้มือข้างหนึ่งคว้าร่างของเฉินเอาไว้ ส่วนอีกมือหนึ่งคว้าร่างของชิงม่อเอาไว้ จากนั้นเขาก็ใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติไปปรากฏตัวออกมาอีกครั้งเหนือขึ้นไป100จ้าง จนสามารถหลบหลีกการโจมตีของอาวุธเทพโบราณทั้งสองชิ้นไปได้ โครม ผมของจางลั่วเฉินพิ้วไปตามสายลม สายตาของเขาคมกริบราวกับกระบี่ เขาคิดอยู่ในใจสำนึกกระบี่ในร่างกายของเขาก็ผุดพุ่งออกมา ควบคุมกระบี่โบราณเฉินหยวนให้ลอยออกไป โจมตีไปที่ฉีเซิงที่อยู่บนสะพานหิน ไม่ดีแล้ว ฉีเซิงกำลังใช้พลังทั้งหมดควบคุมโลกขมังอัครสือ เขาจะไปคิดถึงได้ยังไงว่าจางลั่วเฉินจะสามารถช่วยเหลือฮงเยียนเฉินและชิงม่อออกมาจากภูเขาน้ำแข็งได้รวดเร็วขนาดนี้ ตอนนี้หากคิดที่จะเรียกโลกกำบังอัครสือกลับมาเพื่อป้องกันตัวก็ไม่ทันแล้วหกวิถีฟ้าดิน ปีกทั้งหกบนหลังของฉีเซิงแสดงพลังที่แตกต่างกัน6อย่างออกมา มันกลายเป็นวังวนขนาดใหญ่ และยังมีพลังพายุเพลิงสายฟ้าผสมผสานอยู่ในวังวนนั้นด้วยหกวิถีฟ้าดินเป็นหนึ่งในไพ่ใบสำคัญที่แข็งแกร่งที่สุดของฉีเซิง เมื่อเอามันมาเป็นการโจมตี จะสามารถเทียบเคียงยอดฝีมือที่แข็งแกร่ง6คนโจมตีออกมาพร้อมกัน แต่หากทำให้มันเป็นพลังป้องกัน แม้จะเป็นจอมยุทธที่มีระดับสูงกว่าเขา 2-3 ระดับ ก็ยากที่จะทำลายมันลงได้ กระบี่โบราณเฉินหยวนปะทะกับพลังทั้ง6นั้นอย่างจัง แสงกระบี่เป็นประกายออกมา ตัวกระบี่สั่นไหวอย่างรุนแรง มันส่งเสียงดังแสบแก้วหูออกมา กระบี่โบราณเฉินหยวนทำลายพลัง6วิถีฟ้าดินจนเสียงดังสนั่น และโจมตีไปที่หน้าอกของฉีเซิง จางลั่วเฉินร้ายกาจมาก สีหน้าของฉีเซิงดูไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจจนขาดสติ เขาก็ตุ้นพลังของเกาะโลหิต10เซียนต้านทานพลังของกระบี่โบราณเฉินหยวนเอาไว้อีกครั้ง ร่างกายเซียนทั้ง10ล้อมรอบเกาะโลหิต10เซียนเอาไว้ แต่ก็แตกสลายไปในพริบตาเดียว ฉีเซิงกากเลือดออกมาและกระเด็นถอยหลังไป ร่างของอิงหัวหายแวบไป นางปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของฉีเซิง ก่อนจะช่วยสลายพลังที่เหลืออยู่บนกระบี่โบราณเฉินหยวนไป จิตใจของนางสั่นไหวเล็กน้อย จางลั่วเฉินแข็งแกร่งเกินไปแล้วจริงๆ ตั้งแต่เล็กจนโตฉีเซิงไม่เคยพ่ายแพ้ต่อคู่มือที่อยู่ในระดับเดียวกันมาก่อน แต่วันนี้เขากลับไม่สามารถต้านทานพลังกระบี่ของจางลั่วเฉินได้ หากเรื่องนี้แพร่ไปถึงเผ่าโลหิตอมตะ จะต้องทำให้เกิดความสั่นคลอนขึ้นมาได้อย่างแน่นอน อิงหัวได้ยินเสียงร้องโหยหวน นางจึงหันไปมองทางด้านซ้ายของนาง เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีก ตอนนี้มีดทำอาหารสีเงินเล่มหนึ่งโจมตีไปที่หน้าอกของวัวถึกที่14และทะลุออกไป มีดนั้นทำให้อมนุษย์เซียนระดับแทรกปฐพีตัวนี้ได้รับบาดเจ็บหนัก เลือดเซียนแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วทั้งสะพานหิน ความจริงแล้ว มีดทำอาหารที่ชิงหม้อโจมตีออกไปเมื่อกี้นางคิดที่จะปลิดชีพของมารมังกรกลืนสวรรค์ เพียงแต่ว่าวัวถึกที่14กลับทดแทนด้วยการบาดเจ็บหนัก มันเข้ามารับการโจมตีที่ทำให้มารมังกรกลืนสวรรค์ต้องตายเอาไว้แทน กล่าวได้ว่าเขามังกรบรรพบุรุษก็น่าสังเวชมาก อมนุษย์เซียนทั้งหมดที่เข้ามาในทะเลเทือนจันทรามี12ตัว ตอนนี้เหลือแค่มารมังกรกลืนสวรรค์และวัวถึกที่14เท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ อมนุษย์เซียนตัวอื่นๆมีมากกว่าครึ่งที่ตายไปด้วยในมือของจางลั่วเฉิน ความเสียหายมากมายขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยเมื่อมารมังกรกลืนสวรรค์เห็นจางลั่วเฉินแล้วมันจะต้องโกรธเกลียดเขาถึงขนาดนี้ จางลั่วเฉินให้ฮวงเยียนเฉินเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำเพื่อรักษาตัว จากนั้นเขาก็ใช้มือทั้งสองข้างประคองกระถางไคโยลี่เอาไว้ อักขระโบราณสีทองพุ่งออกมาจากกระถางอีกครั้ง และลอยอยู่กลางอากาศ ท่ามกลางอักขระโบราณสีทองมากมายมหาศาลเหล่านั้น มีร่างเงาของอ๋องหมิงที่ยิ่งใหญ่ปรากฏตัวขึ้น แสงเซียนเทพเปล่งประกายออกมาทั่วทั้งร่างกาย ร่างเงานั้นยื่นฝ่ามือขนาดใหญ่ออกมา จากนั้นก็กดลงไปบนเซียนทั้งหลายที่อยู่บนสะพานหิน รัชทายาทแห่งหมอเทียนถือกระบี่จักรพรรดิสังหารมารเอาไว้ในมือ จากนั้นเขาก็จ้องมองขึ้นไปด้านบนแล้วกล่าวกับตัวเองว่า มันเป็นอาวุธอะไรกันแน่ ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าโลกกระบังอัครสือเสียด้วย ข้าจะไปหยุดกระถางสีครามใบนั้น พวกเจ้าใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าจางว่าเฉินซะ อิงหัวส่งป้ายคำสั่งอันหนึ่งออกไป มันพุ่งขึ้นไปด้านบนเพื่อรับการโจมตีของกระถางคายโยลี่เอาไว้ ป้ายคำสั่งนั้นก็คือกระจกวิเศษหมื่นอมนุษย์ มันเป็นหนึ่งในอาวุธโบราณที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเผ่าโลหิตมตะ ภายในมีอมนุษย์นับหมื่นถูกผนึกเอาไว้ ไม่ได้มีเพียงอมนุษย์ทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเป็นอมนุษย์เซียนที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย กระจกวิเศษหมื่นอมนุษย์มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นศิลาขนาดใหญ่ที่ทำมาจากทองสูง 99 จ้าง ที่ผิวของมันมีขละอมนุษย์มากมายร้อยตัวปรากฏขึ้นมา ภายในมีเสียงอมนุษย์คำรามกันอยู่อย่างมากมาย ร่างเงาอมนุษย์นับร้อยปรากฏตัวขึ้นมา มันต้านทานฝ่ามือสีทองที่กดลงมาจากด้านบน สมแล้วที่เป็นถึงเทพสาวอมตะ ร้ายกาจมาก จางว่าเฉินคิด โฉมหน้าของอิงหัวงดงามมาก แววตาของนางเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวน นางกล่าว จางลั่วเฉิน แม้ว่าเจ้าจะอยู่ในยุคที่รุ่งเรือง แต่เจ้าก็ยังไม่ใช่คู่มือของข้า ตอนนี้เจ้าบาดเจ็บหนักขนาดนี้ เจ้าจะสามารถต้านทานการโจมตีของข้าเอาไว้ได้สักเท่าไหร่กัน อีกด้านหนึ่ง ฉีเซิง มามังกรกลืนสวรรค์ และทายาทแห่งหมอเทียนก็กำลังรวมพลังกัน เพื่อเตรียมที่จะโจมตีจางลั่วเฉิน ใครจะมานั่งรอความตายกันล่ะ จางลั่วเฉินใจเต้น เขาไม่ได้ล่าถอยออกไป แต่กลับพุ่งเข้าไปหา เขาใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติไปปรากฏตัวขึ้นใกล้ๆกับสะพานหิน จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าใส่อิงหัวอย่างรวดเร็ว อิงหัวรู้ว่าจางลั่วเฉินสามารถใช้พลังแห่งกาลเวลาได้ โดยเหตุนี้นางจึงไม่กล้าเข้าใกล้จางลั่วเฉิน และใช้พลังอย่างหนึ่งล่าถอยออกไปอย่างรวดเร็ว จะหนีไปไหนล่ะ จางลั่วเฉินรู้ว่าอิงหัวมีพลังที่รุนแรงมาก เขาจึงคิดที่จะกำจัดนางไปโดยเร็วที่สุด ความเร็วของทั้งคู่เร็วมาก พวกเขาเปลี่ยนทิศทางไปอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดเงามากมายนับสิบขึ้นบนสะพาน ไม่กล่าวไม่ได้เลยว่า อิงหัวมีพลังที่ร้ายกาจมาก นางเป็นเพียงจอมยุทธพลังสมาธิคนหนึ่ง แต่ทว่ากลับสามารถสู้กับจางลั่วเฉินในอาณาเขตไม่เกิน10จ้างได้ จางลั่วเฉินพยายามจับตัวนางหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ฉีเซิงและทายาทแห่งหมอเทียนเข้าร่วมต่อสู้ด้วย พวกเขาพยายามต้านทานการโจมตีของจางลั่วเฉินเอาไว้ เพราะเป็นกังวลว่าอิงหัวจะถูกจางลั่วเฉินฆ่าตายไปจริงๆ วันนี้จางลั่วเฉินโหดเหี้ยมมากจริงๆ เขาฆ่าเซียนตายไปไม่ต่ำกว่า10แล้ว และยังมีวิธีการที่โหดเหี้ยมมากอีกด้วย การต่อสู้ครั้งนี้ หากว่าแพร่สะพัดไปถึงประเทศศูนย์กลางที่หนึ่ง มันจะต้องก่อให้เกิดความสั่นคลอนขึ้นมาอย่างแน่นอน ในสายตาของเซียนเผ่ามนุษย์ทั้งหลาย พวกเขาจะต้องมองจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ในตอนที่จางลั่วเฉินกำลังต่อสู้กับยอดฝีมือเผ่าโลหิตอมตะอยู่นั่นเอง สายตาของชิงม่อก็จับจ้องไปที่กรงขังที่อยู่ห่างออกไป นางแสดงสีหน้าตกใจออกมา นั่นคือเปลวเพลิง นางเห็นว่าที่ร่างของนกสีดำเท่าฝ่ามือตัวหนึ่งในกรงนั้น กลับมีลูกไฟมากมายพวยพุ่งออกมา ราวกับเป็นประกายไฟที่พวยพุ่งออกมาจากถ่านไม้ยังไงอย่างนั้น แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม นกสีดำตัวนั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ